คุณผู้ชมคะ อย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ เพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดวิดีโอคลิปใหม่ๆของทุกเดือนนะคะ หากคุณผู้ชมท่านใดได้กด subscribe หรือกดติดตามและกดกระดิ่งไว้แล้ว อาจารย์และทีมงาน Tarottt Horo Channel ขอบพระคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมเป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมคะ ราศีกุมคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคมค่ะ และไพ่โรแมนติกทาโรต์ประจำเดือนมีนาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวราศีกุมได้แก่ Judgment, Ace of Swords, Ten of Chalices, Queen of Chalices, Queen of Pentacles, Three of Swords, Nine of Swords, The Hierophant, Two of Pentacles, Seven of Swords and the Hermit เอาละชาวราศีกุมคะ มาฟังความหมายของไพ่โรแมนติกทาโรต์จะมาบอกเล่าเรื่องราวปมประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุม เรื่องมีอยู่ว่า ในช่วงเดือนนี้เป็นเรื่องราวของชาวราศีกุมบางคนที่มีหัวใจเด็ดเดี่ยวและกล้าหาญ คุณพร้อมแล้วที่จะพิพากษาคนรัก และคุณพร้อมแล้วที่จะจัดการปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในความรัก ทำไมอาจารย์พูดแบบนี้ ก็เพราะว่าในเดือนมีนาคม ราศีกุมได้ไพ่หนึ่งดาบ จิตรกรวาดภาพเป็นมือถือดาบ แล้วตัดสินใจฟันก้านดอกกุหลาบชับเลือดกระเด็นเซ็นซ่าน ด้วยความเด็ดขาด ซึ่งคุณทำให้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่า ถ้ามีรักแล้วมันทุกข์ขนาดนี้ อย่าได้ไปพิรี้พิไรอีกเลย ถ้าราศีกุมคนใดคิดแบบนี้ คุณจะไม่ตื้อ ไม่ยื้อ ไม่ฉุดรั้งคนรักไว้อีกแล้วค่ะ นอกจากคุณจะได้ไพ่หนึ่งดาบที่มีความหมายว่าตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวกล้าหาญแล้ว คุณยังได้ไพ่พิพากษาด้วยค่ะในการพิพากษาครั้งนี้ คุณใช้แนวคิดว่าใครทำอย่างไรก็ได้แบบนั้น แน่นอนว่าถ้าคนรักทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ แม้ว่าคุณจะรักเขามากแค่ไหนก็ตาม แต่ราศีกุมคงตกผลึกในใจได้แล้ว อีกทั้งยังบรรลุกับปัญหาแล้ว พอถึงเดือนมีนาคม คุณจึงพร้อมแล้ว ที่จะพิพากษาและจัดการกับปัญหาต่างๆ ไม่ให้มาทำลายชีวิตคุณอีกแล้วราศีกุมหันกลับมารักตัวเองแล้ว แต่ถ้าหวนคิดถึงเรื่องราวในอดีต ราศีกุมเคยทุ่มเทให้คนรักคนนี้ ด้วยความสัมพันธ์เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน ถ้าหากว่าราศีกุมที่อยู่ในสถานะแต่งงานแล้วเป็นครอบครัวแล้ว คุณมั่นใจว่าได้ทำหน้าที่ครบถ้วนแล้ว แต่ถ้าหากว่าคนรักยังไม่พอใจ หรือคิดว่าคุณยังบกพร่อง คุณก็ไม่สนใจแล้วค่ะ ในมุมมองของคุณ คุณคิดว่าถ้าเขาต้องการให้คุณทำมากกว่านี้ แบบนี้ไม่ใช่คู่ชีวิตแล้ว แต่เขาต้องการให้คุณเป็นทาส เรื่องอะไรคุณจะเป็นทาสเขา ในเมื่อว่าคุณคิดว่าคุณได้ทุ่มเท ทำหน้าที่สมบูรณ์แบบแล้ว แต่ไม่สามารถซื้อใจคนรักได้ งั้นคุณก็จะพอแค่นี้ ส่วนราศีกุมที่อยู่ในสถานะเป็นคู่รักกัน คุณก็เชื่อมั่นว่าในฐานะที่เป็นคนรักกัน คุณได้ทำหน้าที่สมบูรณ์แบบแล้ว เพียงแค่ว่าเรายังไม่ได้แต่งงานแค่นั้นเอง ซึ่งคุณเชื่อว่าคนรักน่าจะรู้ดี พอพูดไปคุณก็เจ็บ ถ้าเขาสำนึกไม่ได้ แสดงว่าหัวใจเขาไม่ใช่คนบางครั้งราศีกุมคิดว่าทำทานเพื่อสร้างบารมีให้ตัวเองก็แล้วกัน ถ้าเขาคิดไม่ได้สำนึกไม่ได้ก็ช่างเขา เมื่อราศีกุมมีความคิดว่าถ้าคุณจะตัดใจ คุณก็ต้องการตัดให้ขาด ไม่หวนไปนึกถึงเรื่องราวดีๆที่คุณเคยดีกับเขา มาฉุดรั้งหัวใจคุณเอาไว้ เมื่อราศีกุมคิดแบบนี้ จึงส่งผลถึงความสัมพันธ์ว่าก่อนหน้านี้คุณยังตัดใจไม่ได้ เพราะคุณมีสายใยความผูกพันกับคนรักมาก พยายามตัดใจตั้งหลายครั้ง แต่ตัดไม่ขาดสักที ทั้งที่การใช้ชีวิตอยู่กับเขา คุณขมขื่นใจมาก ถ้าปมประเด็นปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องรักสามเส้า ราศีกุมเคยทนอยู่ในสถานะ เปรียบเหมือนเสือสองตัวอยู่ในถ้ำเดียวกัน ทั้งที่คุณก็มีศักดิ์ศรี มีคุณค่าในตัวเอง จนกระทั่งทำให้คนรอบข้างไม่พอใจและไม่เข้าใจทำไมคนที่มีคุณสมบัติที่ดีอย่างคุณ ถึงยอมไปกินน้ำใต้ศอกคนอื่น แน่นอนที่ผ่านมา ราศีกุมเจ็บช้ำน้ำใจมาก นอกจากคุณจะเจ็บช้ำน้ำใจกับการเสียศักดิ์ศรีแล้ว คุณยังขมขื่นใจที่สายตาคนอื่นบอกคุณว่า คนรักไม่คู่ควรกับคุณเลย แต่คุณก็ลดตัวลงมาให้ค่าเขา คุณหวังเพียงอย่างเดียวว่าถ้าเขาจริงใจกับคุณและพร้อมที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน คุณจะมองข้ามเรื่องสังคม มองข้ามในสิ่งที่คุณเหนือเขา ส่วนเรื่องเกี่ยวกับรักสามเส้า คุณอุตส่าห์มีความหวัง ว่าเขาจะจัดการเรื่องทุกอย่างให้เหมาะสมที่สุด ถ้าหากว่าเขาเลือกคุณ เขาก็ควรวางตัวให้เหมาะสม มีความชัดเจน เท่านี้คุณก็พอใจแล้ว แต่ในความเป็นจริงไม่ใช่แบบนั้น คนรักทำตัวไม่ชัดเจน มิหนำซ้ำยังลากคุณไปอยู่ในสถานการณ์กินน้ำใต้ศอกคนอื่น ราศีกุมบางคนถูกมือที่สาม รังควานทำร้ายจิตใจอย่างรุนแรง และเมื่อคุณโดนรังแกขนาดนี้ คุณจึงยอมไม่ได้ค่ะ คุณก็มีศักดิ์ศรีเหมือนกัน ในเมื่อว่าคนรักไม่เห็นค่าในตัวคุณ ถ้าอย่างนั้นความรักความผูกพันที่คุณเคยมีให้คนรัก คุณก็พร้อมที่จะโยนทิ้งไป เมื่อราศีกุมคิดแบบนี้ไพ่โรแมนติกทาโรต์จึงพูดถึงปมประเด็นปัญหาเบื้องลึกในความรักความสัมพันธ์ว่า แต่ไหนแต่ไรมา ราศีกุมยอมคนรักมาก คุณทนกับพฤติกรรม dark side ด้านมืดของคนรักสารพัด เพราะคุณคิดว่าคุณคือคนที่เข้าใจเขามากที่สุด คุณอยากจะถามคนรักเหลือเกินว่าเขารู้ตัวบ้างไหม ว่าใครจะทนพฤติกรรม dark side ด้านมืดของเขาได้เท่าคุณ และที่ผ่านมาคนรักก็มีบทเรียนมาแล้ว เขาเคยโดนคนรังแก โดนคนเอาเปรียบ โดนคนทรยศหักหลัง แต่คุณไม่เคยทำเขาเลย เขาก็น่าจะรู้ดี ที่ผ่านมาแทบจะเรียกได้ว่าคุณเป็นพ่อพระแม่พระให้กับคนรัก ทำไมอาจารย์พูดแบบนี้ ก็คุณได้ไพ่สังฆราชา ไพ่สังฆราชาหมายถึงว่าอยู่ด้วยกันด้วยความมีเมตตาต่อกัน ไม่เคยมีความคิดจะเอารัดเอาเปรียบ และไม่เคยคิดที่จะข่มเหง แต่กลับมีแต่พร้อมที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข และไม่ว่าจะทำผิดกี่ครั้งกี่หน ก็พร้อมที่จะให้อภัยโดยไม่มีเงื่อนไข แต่มาวันนี้ราศีกุมคิดว่าต่อไปนี้ฉันจะไม่ดีกับเธออีกแล้ว แม้ว่าฉันจะเจ็บปวดเสียใจแค่ไหน ฉันไม่เคยคิดว่าจะเอาคืน ดีที่สุดเท่าที่ฉันทำได้ ก็แค่คิดว่าขอชดใช้เวรกรรมต่อกัน ให้จบในชาตินี้ และในเมื่อว่าฉันตัดใจ แม้ว่าฉันจะเจ็บปวดเสียใจแค่ไหน และต้องอยู่อย่างเดียวดาย ฉันก็จะทนให้ได้ คุณตกผลึกในใจได้แล้ว ชาตินี้คุณเจอวิบากกรรมอย่างหนัก เจ้ากรรมนายเวรมาในรูปของคนรัก นอกจากคนรักจะทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจแล้ว เขายังนำพาคนอื่นมาทำร้ายคุณอีกด้วย และถ้าหากวันนี้ราศีกุมคนใด คิดว่าจะเดินออกมาจากคนรัก แม้ว่าคุณเดินออกมาจากเขาแล้ว คุณจะอยู่อย่างอ้างว้างเดียวดาย หรือเจอปัญหาต่างๆในชีวิต โดยไม่มีเขาอยู่ข้างกาย คุณก็จะทนค่ะ ในเมื่อว่าคุณได้ไพ่หนึ่งดาบใบนี้ ซึ่งมีความหมายว่ามีความเด็ดเดี่ยวและกล้าหาญ ซึ่งราศีกุมบางคนก็อาจจะถึงขั้นไปตายเอาดาบหน้า ดีกว่าที่จะอยู่กับคนนี้สุดท้ายชาวราศีกุมคะ ภายในใจลึกๆ ก็ยังมีเงาของคนรัก ซุกซ่อนอยู่ในก้นบึ้งของหัวใจคุณ แวบหนึ่งคุณก็คิดถึงเขา แต่คุณก็จะไม่เผลอให้ตัวเอง จมปลักอยู่กับความคิดนั้นนาน คุณจะรีบเตือนตัวเองให้หยุดคิดถึงเขา แม้ว่าเวลานี้คล้ายๆกับว่าคุณหลอกตัวเอง ว่าคุณสามารถอยู่ได้ แต่สักวันหนึ่งคุณแน่ใจว่า แล้ววันหนึ่งคุณจะเข้มแข็งเวลาจะช่วยรักษาแผลใจ คุณจะไม่ดูถูกตัวเอง ที่บางครั้งแอบไปคิดถึงเขา ก็เพราะว่าราศีกุมเป็นคนอ่อนไหว มีนิสัยเป็นฮีโร่ บางครั้งยื่นมือไปช่วยคนอื่น แต่ตัวเองลำบาก แน่นอนว่าที่ผ่านมา ราศีกุมทุ่มเทให้คนรักมาก ก็เพราะว่าคุณเป็นคนใจดีนี่เอง เอาล่ะ ถ้าวันนี้ราศีกุมเข้าใจตัวเอง ว่าลึกๆแล้วคุณก็ยังตัดใจจากคนรักไม่ได้อย่างเด็ดขาดเวลาอยู่คนเดียวแวบหนึ่งก็คิดถึงเขา แต่เดี๋ยวสักพักคุณก็สามารถดึงใจตัวเองกลับขึ้นมาได้ ก็คงจะเป็นแบบนี้ไปสักพักหนึ่ง พอสุดท้ายแล้วราศีกุมคุณได้ไพ่จำศีลค่ะ ราศีกุมหวังว่าการตัดสินใจก้าวเดินออกมาจากคนรักครั้งนี้ คุณทำถูกต้องแล้ว ถือว่าความรักครั้งนี้เป็นบทเรียนราคาแพงสำหรับราศีกุมบางคนเลยนะคะ เอาละเดี๋ยวเรามาฟังเทพคิวปิดแนะนำเพิ่มเติมนะคะ คุณผู้ชมคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Tarottt Horo Channel ด้วยนะคะ หากคุณผู้ชมท่านใดได้กรุณากดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แล้ว อาจารย์และทีมงาน Tarottt Horo Channel ขอบพระคุณมากๆนะคะ เทพคิวปิดเทพแห่งความรักจะแนะนำความรักความสัมพันธ์ให้แก่ชาวราศีกุมว่าคุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะชาวราศีกุม very soon เทพคิวปิดแนะนำว่าเมื่อราศีกุมได้ตัดสินใจแล้วถ้าความรักครั้งนี้ทำร้ายจิตใจคุณมากแล้วล่ะก็ขอหันกลับมารักตัวเองดีกว่าในเมื่อว่าเขาไม่รู้จักพอใครที่เขาคิดว่าดีคิดว่าจะทนเขาได้ก็ให้เขาไปหาเอาปล่อยเขาไปความหมายของไพ่ในเดือนนี้สำหรับราศีกุมที่ตัดสินใจจบสิ้นสุดความสัมพันธ์นะคะผู้ที่ชมคลิปบางคนคุณก็ไม่ได้เจอปัญหาร้ายแรงอะไรเพียงแค่มีปัญหากันเล็กๆน้อยๆคุณก็สามารถที่จะคบกันต่อไปได้เพียงแค่ปรับความเข้าใจกันได้เท่านี้คุณก็อยู่ด้วยกันต่อไปได้หากว่าคุณยังสับสนในใจและหาทางออกไม่ได้ไม่มีผู้ปรึกษาก็ติดต่อทีมงานจองคิวมาปรึกษาส่วนตัวกับอาจารย์นะคะคุณจะได้เจอไพ่ที่อ่านเรื่องราวเฉพาะเรื่องส่วนตัวของคุณค่ะแล้วเรามาติดตามดูกันใหม่ในเดือนหน้าว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมจะเป็นอย่างไรต่อไปอาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีกุมในเดือนหน้าและอย่าลืมรักษาสุขภาพให้ร่างกายแข็งแรงด้วยนะคะอาจารย์เป็นห่วงนะ